นี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการสมัครครูผู้ช่วยแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งได้นัดไว้นะครับว่าจากคลิปที่แล้วนะครับจะมาทำคลิปแนะนำการสมัครแบบออนไลน์นะ ซึ่ง สำหรับการสมัครแบบออนไลน์นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดนะ จะมีอยู่ทั้งหมด สิบเก้า จังหวัดนะครับตอนนี้มีอยู่ สิบเก้า จังหวัดก็คือมีกาญจนบุรี ขอนแก่น จันทบุรี ชัยภูมิ นครปฐม นครสวรรค์ นราธิราช เพชรบูรณ์ ระยอง ลำปาง ศรีสะเกษ สงขลา สตูล สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สระแก้ว อำนาจเจริญ อุดรธานี แล้วก็อุบลราชธานีนะครับ มีทั้งหมด สิบเก้า จังหวัดนะครับ ทีนี้การที่ เราจะกรอกข้อมูลในการสมัครสอบออนไลน์นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ข้อมูลหลักฐานนะครับ ข้อมูลหลักฐานที่เราจะต้องแนบนะครับ กดแนบ เข้าสู่ระบบนะครับ เพื่อของการสมัคร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง มาดูเอกสารสำคัญนะครับ อันนี้เลยที่เราต้องเตรียมนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้ามาสมัครเราก็ต้องเตรียมเอกสารเหล่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะดูเป็นลายๆไปนะครับ เอกสารประกอบการสมัครนะรวมไฟล์ พี ดี เอฟ กรณีมากกว่า หนึ่ง ไฟล์นะครับ ถ้าเป็น พี ดี เอฟ มากกว่า หนึ่ง ไฟล์นะ สมมุติว่า ในไฟล์นั้นนะมันมีอยู่ สอง หน้า สาม หน้านะครับ ก็รวมเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ แต่ถ้าเป็นภาพเดี่ยวๆก็ ทำเป็นไฟล์ เจ พี จี เลยครับ เป็นไฟล์รูปภาพนะครับ มาดูอันแรกนะครับ จะมีอยู่ สอง ลักษณะก็คือจะมีอันแรกที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้ก็คือที่จะมี ดอกจันสีแดงนะครับอยู่ข้างหน้านะครับ ดอกจันสีแดงอยู่ข้างหน้าก็จะมีอยู่ทั้งหมด หก อย่างก็คือด้วยกันนะครับ หก อย่างด้วยกัน ก็มีรูปถ่าย สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ ใบคุณวุฒิการศึกษา ใบแสดงผลการเรียน แล้วก็ ใบอนุญาตนะครับ ใบประกอบวิชาชีพครูนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องแนบทั้งหมดนะที่เขาให้มามีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ หนึ่งละเป็นรูปถ่ายไฟล์ เจ พี จี หรือเป็นไฟล์ภาพนะครับ ให้เราถ่ายรูปถ่ายรูป เป็นรูปถ่าย ตรงนี้เขาจะกำหนดเป็นรูปถ่ายประมาณ หนึ่งคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็คือ หนึ่ง นิ้วนั่นแหละนะครับ เป็น หนึ่ง นิ้ว ลักษณะของรูปถ่าย หนึ่ง นิ้วนะครับ เราเก็บไว้ก่อนนะ ต่อไปเป็นสำเนาทะเบียนบ้าน อันนี้มันเป็นเดี่ยวๆแล้วก็ทำเป็นไฟล์รูปภาพก็ได้นะครับเป็นไฟล์รูปภาพหรือไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับสำเนาบัตร ประจำตัวประชาชน สำเนาบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐอันนี้เขาจะมีเขียนว่าถ้ามีนะครับถ้ามีแล้วก็ใส่เข้าไปใบรับรองแพทย์ออกโดยสถานพยาบาล ของรัฐนะครับอันนี้จะเป็นคลินิกไม่ได้นะครับต้องเป็นของรัฐนะครับให้เราไปตรวจที่โรงพยาบาล นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่เขตเหมือนกันว่าเขตไหนรับนะครับบางเขตมีบางเขตที่ไปสมัครเขาบอกว่าไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับอันนี้ลอง ก่อนที่เราจะสมัครเราก็ สอบถามข้อมูลจากกสจของแต่ละจังหวัดดูก่อนนะครับ ต่อไปเป็นหนังสืออนุญาตให้สมัครสอบกรณีเป็นข้าราชการหรือพนักงานท้องถิ่นนะครับที่จะ เราเราเราทำงานอยู่ในหน่วยงานแบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ขอมาสอบนะครับก็ต้องมีหนังสือขออนุญาตนะครับ ต่อไปเป็นเอกสารข้อมูลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาที่พิมพ์ออก จากระบบสารสนเทศของครุสภา อันนี้ก็จะประมาณว่าเป็น ลักษณะของใบประกอบวิชาชีพ ที่ อนุมัติแล้วแต่ยังไม่ส่งส่งมาถึงถึงเรานะครับยังยังไม่ถึงมือเราแต่ยังอยู่ใน อาจจะเป็นกำลังส่งหรืออะไรก็ตามที่มันยังไม่ถึงเรานะครับแต่ มันจะมีข้อมูลให้เราพิมพ์นะครับในในเว็บไซต์นะครับในเว็บไซต์ของครุสภาเราสามารถเอาตัวนี้มา ยืนยันได้นะครับต่อมาเป็นหนังสือรับรองครุสภาที่แจ้งว่าได้ตรวจคุณสมบัติเรียบร้อยแล้วอาอยู่ระหว่างการดำเนินการของคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพเพื่อพิจารณาอนุมัตินะอันนี้ก็คือใบประกอบวิชาชีพที่เราส่งไปขอนะครับแต่ยังยัง ยังไม่อนุมัตินะครับแล้วมันก็จะมีหนังสือรับรองของครุสภาอยู่นะครับอันนี้ก็นำมาใช้ได้ ต่อไปเป็นหนังสือรับรองคุณวุฒิจากกคศ อันนี้จะเป็นจากคลิปที่แล้วที่ทำไว้นะครับวิธีการค้นหาแล้วก็พิมพ์ใบรับรองคุณวุฒินะครับเดี๋ยว ตรงนี้เดี๋ยวจะลงไว้ใต้คลิปนะครับใต้คลิปใต้คลิปนี้นะครับ ต่อไปเป็นใบคุณวุฒิการศึกษาหรือใบรับรองการศึกษานะครับอันนี้เป็นเขาบอกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับให้ให้เซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เก็บไว้ก่อน ต่อไปเป็นใบแสดงผลการเรียนหรือ transcript อ่าเป็น พี ดี เอฟ เหมือนกันนะครับเก็บไว้ ใบประกอบวิชาชีพหรือใบอนุญาตปฏิบัติการสอนอ่าเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เหมือนกันอันนี้ก็เก็บไว้แล้วก็เอกสารอื่นๆเช่นสำเนาทะเบียนสมรส ใบสำคัญสมรสทะเบียนหย่าใบสำคัญเปลี่ยนชื่อนามสกุลหรือบัตรคนพิการอ่าอันนี้ก็คือเอกสารอื่นๆนะครับที่เราจะแนบ อันนี้คือข้อมูลทั้งหมดหรือเอกสารทั้งหมด นะครับที่เราจะต้องเตรียมก่อนที่เราจะเข้าระบบสมัคร นะครับการสมัคร เพราะอะไรเพราะว่า เขาจะบอกว่าให้สมัครสอบได้เพียงหนึ่งแห่งเท่านั้นนะครับถ้าสมัครเกินจะถูกตัดสิทธิ์ในการสอบแข่งขันทั้งหมดนะครับไม่ว่าคุณจะสมมติว่าคุณสอบที่ระยองสมัครสอบที่ระยองแล้วก็ไปที่สมัครที่ขอนแก่นด้วย จะถูกตัดสิทธิ์ทั้งสองแห่งนะครับอ่าอันนี้อันนี้ระวังระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับ การที่จะพวกเราจะเลือกสมัครที่ไหนก็ตัดสินใจดูดีๆนะครับว่าเราต้องการไปที่ไหนเอาเพียงหนึ่งแห่งเท่านั้นนะครับแล้วก็ ผู้สมัครสามารถสมัครได้เพียงครั้งเดียวนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับข้อมูลทุกอย่างต้องตรงและถูกต้องนะครับเพราะว่าสมัครได้แค่ครั้งเดียวไม่ถ้าผิดก็คือผิดเลยนะครับก็คือตัดคุณสมบัติในการสมัครเลยนะครับ อ่าต่อไปเราจะมาที่เว็บไซต์อ่าเว็บไซต์ของการเข้าสมัครสอบครูผู้ช่วยแบบออนไลน์นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับก็กดเข้าไปสมัครได้เลย อ่าเมื่ออ่าพอได้ลิงก์นี้เสร็จแล้วนะครับ พอได้ลิงก์นี้แล้วนะครับ ให้เราเข้ากดเข้าไปจะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับหน้าหน้าเว็บไซต์ที่เขาให้สมัครจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับพอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ รับสมัครสอบการรับสมัครสอบแข่งขัน บุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคลากรบุคคลเข้ารับราชการเป็นราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดำแลดำตำแหน่งครูผู้ช่วยสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี สองห้าหกสาม นะครับ เปิดรับสมัครวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ พอมาหน้านี้แล้วนะครับให้เรากดคำว่าตรงนี้นะครับที่มันกระพริบตรงนี้คำว่า new ให้เรากดเข้าไปเลยหรือจะกดตรงไหนก็ได้ตรงนี้แต่ทีนี้เห็นกระพริบ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเข้ามาหน้าแรก ในหน้าแรกตรงนี้นะครับก็จะมี สไลด์เลื่อนว่าในหน้านี้เขาจะมี เอกสารนะครับมีข้อมูลข่าวสารของ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่ให้เราดูนะครับ ก็จะมีส่วนแรกคือส่วนฝั่งนี้นะครับจะมีหน้าแรกมีสมัครสอบตรวจสถานะการสมัครสอบ ตรวจเอกสารสารพันปัญหา ตรวจสอบคุณวุฒิที่กคศ รับรองนะครับ ส่วนข้างล่างเป็นประชาสัมพันธ์เดี๋ยวกดเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับจะมีจังหวัดนะครับ จังหวัดที่เปิดรับสมัครสอบแบบออนไลน์นะครับตรงนี้จะอยู่ตรงนี้ ทีนี้วิธีการสมัครสอบทำยังไง มาที่คำว่าสมัครสอบตรงนี้เลยนะครับ สมัครสอบตรงนี้เลย จะเข้ามาหน้านี้เขาจะมีขั้นตอนบอกนะครับว่าขั้นตอนของกรอกใบสมัครทำยังไง ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคืออ่านประกาศอ่านประกาศก่อนนะครับ อ่านประกาศก่อน จากนั้น กรอกข้อมูลใบสมัครนะครับ แล้วก็ ต่อด้วยขั้นที่สามก็คือเมื่อเรากรอกข้อมูลใบสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดส่งไปแล้ว มันจะขึ้นให้เราพิมพ์ใบแจ้งชำระเงินนะครับ ค่าสมัครนะครับ เป็นของธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะครับ จากนั้นพอเราได้ใบสมัครเสร็จนะครับ เราก็ นำใบ ใบชำระเนี่ยครับ ใบชำระเงินที่เราพิมพ์ออกมาหรือ ปริ้นออกมานะครับ ไปชำระที่ธนาคารกรุงไทย เราก็จะได้ใบเสร็จตัวนั้นขึ้นมานะครับ พอมาถึงขั้นที่สี่ เราก็เข้าระบบอีกครั้งหนึ่งก็จะมีปุ่มให้เรากดพิมพ์ใบสมัครนะครับ พิมพ์ใบสมัคร ใบสมัคร เราสามารถพิมพ์ได้ วันถัดไปหลังจากชำระเงินแล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่ชำระเงินก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปพิมพ์ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูข้อควรระวังก่อนนะครับ ที่บอกข้างต้นเลยเมื่อกี้บอกว่า อันที่หนึ่ง ผู้สมัครสามารถสมัครได้เพียงครั้งเดียวนะครับเนี่ยครับที่บอกไว้สมัครได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ข้อมูลผิดก็คือผิดเลยนะอันที่สองเขาบอกว่า ชื่อและนามสกุลที่ท่านกรอกลง ใบสมัครออนไลน์จะต้องเป็นชื่อและนามสกุลที่ตรงกับบัตรประชาชนนะครับ บัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ อันนี้ตรวจสอบดูดีๆนะครับ เวลากรอก สาม กรุณาตรวจสอบเลขประจำตัวประชาชนของท่านให้ถูกต้อง เนื่องจากเลขประจำตัวประชาชนของท่าน จะใช้เป็นเลขที่อ้างอิงตลอดการสอบอ่าอันนี้ก็สำคัญนะครับ อันที่สี่อันสุดท้ายก็คือการกรอกข้อมูลในใบสมัครจะต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง และเป็นจริงทุกประการ ดังนั้นกรุณาตรวจข้อตรวจทานข้อมูลให้ละเอียดนะครับ ก่อนคลิกปุ่มส่งใบสมัครอ่าอันนี้สำคัญ เพราะเมื่อท่านส่งใบสมัครไปแล้วไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้อีก และหาก ข้อมูลผิดพลาดอันเกิดจากการกรอกข้อมูลของท่านเอง จะถือว่าใบสมัครนั้นเป็นโมฆะนะ และหากตรวจพบว่าท่านมีคุณสมบัติไม่ตรงตามที่กรอกไว้ หรือขาดคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งตามประกาศ จะถือว่าท่านขาดคุณสมบัติและจะไม่สามารถเรียกร้องใดๆทั้งสิ้น อันนี้คือข้อควรระวังนะครับที่เราต้องระวังเลยนะครับ ก็คือกรอกต้องถูกต้องทั้งหมดนะครับ กรุณาใช้โปรแกรมอ่าก็คือเป็น Internet Explorer ไอ อี นะครับเวอร์ชันเก้าขึ้นไป อันนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าหลายเครื่องน่าจะส่วนใหญ่จะเป็นใช้ Chrome กับ Firefox อยู่แล้วนะครับ อพอเราอ่านตรงนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็มากดคำว่าดำเนินการสมัครที่นี่นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง จะมี pop-up ขึ้นมาบอกว่าก่อนทำการสมัครท่านควรทำความเข้าใจและอ่านหน้าคู่มือแนะนำสมัครสอบอย่างละเอียดเพื่อ ความแน่ใจในการกรอกใบสมัครไม่ให้ผิดพลาดนะครับ จากนั้นเราก็กดตกลง พอมาในหน้านี้นะครับ พอเรากดตกลงเสร็จให้เราเลือกจังหวัดที่เรา ต้องการสมัครนะครับเนี่ยเลือกจังหวัดที่เราต้องการสมัคร ซึ่งมีทั้งหมดตอนนี้มี สิบเก้า จังหวัดด้วยกันนะครับ เลื่อนดูนะครับ อ่าอันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นอ่าสมมติว่าผม สมัครที่ระยองนะครับ ก็กดคำว่าสมัครอยู่ที่ขวามือปุ่มสีเขียวตัวนี้นะครับ กดเข้าไป เขาก็จะมี pop-up ขึ้นมาอีกบอกว่าผู้สมัครโปรดทราบ คำแนะนำสำหรับการสมัครผู้สมัครโปรดทราบ กรุณาอ่านประกาศให้ละเอียดและมีความรอบคอบก่อนที่ ทำการสมัครทั้งนี้ตรวจสอบคุณสมบัติ การศึกษาของท่าน ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็จะที่เขาขึ้นมาแบบนี้ก็คือย้ำนะครับ ย้ำให้เรา ตรวจสอบให้ดีนะครับก่อนที่จะสมัคร พอเราได้อ่านเสร็จโอเคเสร็จกดข้าพเจ้ารับทราบกดเข้าไป จะมาเป็นใบสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุแต่งตั้งบุคลากร เข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้ผู้ช่วยนะครับ ก็จะมีหน้านี้ขึ้นมา ให้เรา กดกรอกข้อมูลเพื่อสมัครนะครับ หน้านี้เป็นหน้าที่สำคัญที่สุดนะครับ มันดูเป็นข้อๆไปนะครับ เมื่อเราเลือกจังหวัดแล้วนะครับ ข้อหนึ่งมันจะขึ้นจังหวัดให้เราเลยตรงนี้เป็นจังหวัดที่เราเลือกนะครับ จากนั้น เลือกคำนำหน้านายนาง นางสาวหรืออื่นๆอันนี้ก็คือติ๊กเข้าไปนะครับ ติ๊กเข้าไปเราเป็นแบบไหน ใส่ชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาไทยตรงนี้โดยที่ ไม่ต้องใส่คำนำหน้านะครับ เพราะว่าคำนำหน้าเรามีข้างบนอยู่แล้วนะครับ ใส่ชื่อตรงนี้เป็นนามสกุลนะครับ จากนั้นมาเพศเลือกเพศ สัญชาติ เชื้อชาตินะครับ ศาสนา สภาพนะครับสสถานภาพก็เลือก อันนี้คืออันแรกช่องแรก ต่อไปข้อที่สองวันเดือนปีเกิด ในวันเดือนปีเกิดเนี่ยเขาจะมีเขาบอกว่าต้องอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ นับ ถึงวันปิดประกาศในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็คือ เราก็คลิกตรงนี้แล้วก็เลือกได้เลยนะครับ เลือกสามารถเลือกได้เลย หรือกดที่ตรงนี้นะครับ เลือก วันเดือนปีเกิดของเรานะครับ จากนั้นอันที่สาม บัตรประจำตัวประชาชนเลขที่ตรงนี้เป็นเลข สิบสาม หลักของบัตรประชาชนของเรานะครับ บัตรประชาชนออกให้ณจังหวัดใดแล้วก็เลือกเอาตามบัตรประชาชนตรงนี้เป็นข้อมูลตามบัตรประชาชนของเราเลยนะครับ ใส่ไปเลยกรอกเลยนะครับ ต่อไปมาดูข้อที่สี่ ตำแหน่งที่สมัครสอบครูผู้ช่วยอ่านี้มาดูว่าวุฒิการศึกษาตามตำแหน่งนะครับอันนี้ระบุปริญญาบัตรนะครับระบุชื่อปริญญาบัตรว่า ปริญญาบัตรของเราชื่อเป็นแบบไหนนะครับก็จะมีดอกจันสีแดงๆตัวหนังสือสีแดงบอกว่า วุฒิปริญญา ตรีหรือเทียบเท่า เท่านั้น ให้กรอกชื่อปริญญาเช่นครุศาสตร์บัณฑิตครุศาสตร์บัณฑิตก็พิมพ์เข้าไปหรือศิลปศาสตร์บัณฑิตอะไรก็แล้วแต่ของเราจบอะไรมาแล้วก็กรอกตรงนี้นะครับ ต่อไปวุฒิการศึกษาตรงตามตำแหน่งที่สอบควรเพิ่มเติมอักษรย่อของปริญญาที่จบนะครับเช่นอะไรสสบ คบอะไรแบบนี้นะครับก็ใส่ลงไป กลุ่มวิชานะครับตรงกลุ่มวิชาให้เรากดตรงสามเหลี่ยมอ่าเป็นลูกศรตรงนี้นะครับคลิกเลือกเลยว่าเราจะ เลือกกลุ่มวิชาอะไรนะครับกดเลือกเข้าไปนะครับ บอกว่าผู้สมัครจะ สมัครสาขาตามที่ปรากฏข้อมูลนะครับ ข้างต้นเท่านั้นนอกเหนือจากนี้ที่กำหนดไม่สามารถสมัครได้อ่าเขาก็จะมีให้อยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็เลือกสมมติว่าเราเลือกเสร็จอ่า กลุ่มวิชาดนตรีอ่าสาขาวิชาอะไรแล้วก็กรอกนะครับ จากนั้น มาดูสำเร็จสถานศึกษาอันนี้ก็ตามวุฒิที่เราออกเลยนะครับสำเร็จจากสถานศึกษาในจังหวัดอะไร ใบรับรองอนุมัติวันไหนก็คือภายในที่ปิดประกาศคือวันที่ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามกรกฎาคมหกสามอันนี้ต้องดูดีๆนะครับ คะแนนเฉลี่ยอันนี้ก็คือตามวุฒิของเรา ต่อไปมาดูข้อห้า ข้อห้าเลขที่ใบอนุญาตอ่าอันนี้ใบประกอบวิชาชีพครูนะครับใบประกอบวิชาเลขที่อะไรแล้วก็กรอกลงไปใบอนุญาตปฏิบัติการสอน หนังสือรับรองสิทธิ์ครับออกให้วันไหนอะไรยังไงตรงนี้ก็ ดูว่าตรงนี้นะครับ เลขที่ใบอนุญาตต้องออกให้ภายในวันที่ยี่สิบสาม กรกฎาคมหกสามเท่านั้นนะครับ ต่อไปมาดูข้อหก อาชีพปัจจุบันอันนี้ก็ไม่น่ายากนะครับก็กดเข้าไปเลยแล้วก็เลือกเราเป็นอะไรก็เราก็กด ถ้าเราทำงานก็กรอกอายุงานตำแหน่งหน่วยงานแล้วก็เบอร์โทรของเราลงไป ต่อไปข้อเจ็ด ความพิการทางร่างกายอันนี้ก็สำหรับผู้พิการนะครับก็กรอกลงไปนะครับ อันที่แปดสถานที่ติดต่ออันนี้เป็นข้อมูลที่อยู่ของเรานะครับสถานที่ติดต่อนะครับ ใส่เข้าไปหมายเลขโทรศัพท์อ่าก็จะมีตัวแดงๆเตือนเรานะครับว่าควรจะเป็นแบบไหนนะครับ ข้อเก้าระดับการศึกษาแล้วก็เลือกตรงนี้เลือกเลยว่าเป็นระดับไหนนะครับระดับไหนระดับการศึกษาของเรา ระดับชั้นที่ประสงค์สอบ สาธิตปฏิบัติการสอน นะครับเราก็จะเลือก ว่าเป็นระดับไหนที่ที่เราสมัครสอบนะครับ เขาบอกว่ากรณีผู้สมัครสอบมีวุฒิประเภทหรือวิชาสาขาที่ขาดแคลนและไม่มีใบประกอบวิชาชีพครูหรือหลักฐานที่ใช้แสดงในการประกอบวิชาชีพครู ที่ครุสภาออกให้เพื่อปฏิบัติหน้าที่การสอนให้ยื่นแบบขออนุญาตให้ประกอบวิชาชีพครูโดยไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาครูตามแบบหนึ่งคศ ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์พร้อมใบสมัครอ่าอันนี้ก็ดูตามรายละเอียดเลยนะครับ หรือแล้วเราก็กรอกอ่าถ้าตรงนี้เราก็คลิกอ่าแบบขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู นะครับ เลือกจำนวนว่ามีกี่แผ่นนะครับแค่นั้นเอง ทีนี้มาถึงช่วงสำคัญนะครับ คือข้อสิบจะสำคัญมาก เอกสารประกอบการสมัครรวมไฟล์ พี ดี เอฟ กรณีมากกว่าหนึ่งไฟล์นะครับก็คือให้รวมไฟล์เอาถ้ามันมากกว่าหนึ่งไฟล์ให้รวมเป็น พี ดี เอฟ อันแรกคือคือรูปถ่ายนะครับ เราเก็บข้อมูลเอาไว้แล้วนะครับจากนั้นเราก็เวลาเราจะแนบก็กดคำว่าเลือก ไฟล์ นะครับก็กดเข้าไปเลือกไฟล์นะครับพอเลือกไฟล์เสร็จแล้วก็กด Open อ่าพอกด Open แล้วก็ทำแบบนี้ทุก ทุกข้อนะครับทุกข้อที่ที่กสจแต่ละจังหวัดเขาให้ก็คืออันที่ที่เป็นเครื่องหมายดอกจันสีแดงนะครับก็คือจำเป็นขาดไม่ได้นะครับต้องกรอกให้หมดนะครับส่วนที่เหลืออที่ไม่มีดอกจันก็ อยู่ที่กสจนะครับลองโทรสอบถามดูก่อนนะครับจะได้ไม่พลาด นะครับอันนี้คือข้อสิบ ต่อไปเป็นข้อสิบเอ็ดท่านต้องการบริการ ส่งเสริมที่ เอส เอ็ม อี หรืออีเมลแจ้งข่าวความเคลื่อนไหว หรือไม่ของหน่วยงานหรือไม่นะครับเขาก็จะมีค่าสมัครให้ไม่ใช่ค่าสมัครเป็นค่าบริการเสริมนะครับยี่สิบบาท โดยบริการเสริมไม่เกี่ยวข้องกับ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับถ้าเราเลือกรับข่าวสารผ่านอันนี้แล้วก็ติ๊กตรงนี้ถ้าเราไม่รับมาแล้วก็ไม่ต้องนะครับ แล้วก็หากข้าพเจ้ายืนยันหลักฐานอันนี้ก็จะพอเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าเรายอมรับนะแล้วก็กด ที่ช่องนี้นะครับแล้วก็ มี อักษรให้เรากรอกนะครับป้อนข้อมูลที่ปรากฏด้านขวามือก็คือตัวนี้แล้วก็พิมพ์ตามนะครับ สมมติว่าตรงนี้มันเป็นตัวหนังสือตัวนี้เราก็กรอก S C E A L D นะครับอันนี้ที่เราเห็นนะครับก็คือแต่ละท่านจะไม่เหมือนกัน ก็คือให้สังเกตดูว่าเป็นตัวพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่นะครับก็กรอกตามเลย หลังจากที่เราตรวจสอบกรอกหมดแล้วนะครับเราก็จะมาตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งให้เรียบร้อยก็คือ ให้ละเอียดและรอบคอบที่สุดนะครับถูกต้องที่สุด อ่าพอถูกต้องที่สุดเราเราคิดว่าโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็ กดปุ่มคำว่า submit ตรงนี้นะครับผม กดตรงนี้เลยเขาจะมีเตือนเรานิดนึงอ่ามาเตือนเราเตือนเราอีกรอบก็คือกรุณาตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งก่อนกดปุ่มนี้นะครับโดยเฉพาะตัวเลขบัตรประชาชนและชื่อนามสกุลนะ อันนี้ให้เราระวังนะครับพอเราเรียบร้อยแล้วเราก็กดคำว่า submit เข้าไปเลยก็จะเป็นการสิ้นสุดของการกรอกใบสมัครนะครับ จากนั้นระบบก็จะส่งเป็นสลิป ให้เราไปจ่ายนะครับเป็น เอกสารการเงินนะครับที่ค่าใบสมัครของธนาคารไปจ่ายที่ธนาคาร กรุงไทยนะครับให้เราปริ้นออกมานะครับ แล้วเราไปจ่ายพอเราจ่ายเสร็จนะเรียบร้อยเสร็จหลังจากที่เราจ่ายเสร็จเราก็จะเข้ามาดูในระบบก็จะมีให้เราพิมพ์ เอกสารการสมัคร นะครับอันนี้ก็คือวิธีการสมัครสอบครูผู้ช่วยแบบออนไลน์นะครับผม ใครมีอะไรสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวจะมาตอบให้ ส่วน ลิงก์ลิงก์ห้องสมัครนี้นะครับลิงก์สมัครเดี๋ยววางไว้ใต้คลิปนะครับกับลิงก์ของ ลิงก์ของ การรับรองหลักสูตรนะครับหลักสูตรของกสจรับรองหลักสูตรที่กสจรับรองเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สองอย่างนะครับก็สามารถกดเข้า ได้เลยนะครับใต้ลิงก์นะครับวันนี้ก็ ขอแนะนำเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ